กราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบคารวะพ่อครูสมณโพธิรักษ์ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบขอโอกาสพันเตครับ เจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ธรรมทุกๆคน ชีวิตถ้าเราเลือกได้เราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุด อาตมาว่าทุกคนในโลกนี้ต้องการสิ่งที่ดีที่สุดอาตมาก็ต้องการสิ่งที่ดีที่สุด มาบวชก็มาบวชสำนักที่ดีที่สุด เขาเรียกว่าสำนักสันติอโศก อาตมาเชื่อว่าสำนักสันติอโศกดีที่สุด ก็เลยมาบวชที่นี่ ญาติโยมก็เช่นกัน โยมก็คิดว่าที่นี่ดีที่สุด ถึงได้มาปฏิบัติธรรมที่นี่ อาตมาก็เห็นว่าที่นี่ดีที่สุด อาตมาก็เลยเลือกมาบวชที่นี่ ทุกคนต้องการสิ่งที่ดีที่สุด อย่างอาตมา อาตมาเชื่อว่าอาตมามีบุญสัมพันธ์ กับพ่อครูกับชาวอโศก ก็เห็นว่าที่นี่ถูกตรงถูกต้อง แต่หลายผู้หลายคนพอได้มาพบมาเจอมาเจอ เขาบอกว่าเป็นเทวทัต อ้าวทำไมมันเห็นต่างกันล่ะ ทั้งทั้งที่ตาก็เห็นเหมือนกัน ก็บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีมาแต่เหตุ เราสร้างเหตุสร้างปัจจัยทำบุญสร้างบารมี มาร่วมกับพ่อครูกับชาวอโศกมาหลายชาติ อาตมาเชื่อแบบนี้ เวลามาพบปะเจอเจอจึงเกิดความศรัทธา พ่อครูพากินมังสวิรัติ อาตมาก็กินมังสวิรัติเพราะมีปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นั้นทุกสิ่งทุกอย่างมีมาแต่เหตุ อาตมาสร้างเหตุมาแบบนี้ก็เป็นแบบนี้ ญาติโยมสร้างเหตุมาแบบนี้ก็มาเป็นแบบนี้นี่แหละ บ้านมีให้อยู่ ทำไมไม่อยู่ ตอนนี้หลายผู้หลายคนต้องมานั่งฟังธรรมไหม ก็ไม่ เขาอยากกินเขาก็กิน อยากนอนเขาก็นอน ทำอะไรตามใจ แต่พวกเรามาอยู่ในสถานที่ตรงนี้ต้องมาขัดใจตัวเอง ขัดใจก็คือการขัดเกลา เราอยากจะเจริญ เราอยากจะบรรลุธรรม เราก็ต้องขัดใจขัดเกลาตัวเอง ถ้าเรามาอยู่สถานที่ตรงนี้ เราทำอะไรตามใจ ไม่ยอมขัดใจเลย โยมก็ไม่เจริญหรอก อาตมามาอยู่อโศก อาตมาเห็นพวกเราเจริญเนี่ย ก็เพราะการขัดใจ การขัดเกลา เราได้มาเจอสัจธรรม ธรรมะที่ดีที่สุดแล้ว ก็จะเกิดการขัดเกลา คือสัลเลขธรรม สัจธรรมเนี่ย คือธรรมะที่ถูกตรงที่ถูกแท้ เมื่อเรามาเจอธรรมะที่ถูกตรงถูกแท้แล้ว เราก็ต้องสัลเลขธรรม คือขัดเกลา การฆ่าสัตว์ การกินเนื้อสัตว์ นำมาซึ่งบาปทุกข์โทษภัย เราก็เลิกฆ่าสัตว์ เราก็เลิกกินเนื้อสัตว์ นี่คือการขัดเกลา ถ้ามาเจอสัจธรรมที่ถูกตรงถูกแท้แล้วโยมไม่ยอมขัดเกลา โยมก็จะเหมือนเดิม เพชรนิลจินดาเนี่ย ที่มันมีค่าเพราะผ่านการเจียระไน อันคนก็เช่นกัน ถ้าไม่ผ่านการขัดเกลา ขูดเกลา ขัดใจ ฝึกใจฝึกตนเสียแล้วเนี่ยโยมจะไม่มี คำว่าประเสริฐ ทันโตเศรษโธมนุสเสสุ ผู้ที่ฝึกฝนตนดีแล้วได้ชื่อว่าประเสริฐสุด นั้นพระอรหันต์ท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้ฝึกฝนตนดีแล้ว จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐสุด ท่านไม่ต้องมาฝึกฝนขัดเกลาขัดใจกิเลสท่านอีกแล้วเพราะว่าหมดแล้วสังคาเมมตังเสยโยยันเจชีเวปราชิโต ตายเสียในการต่อสู้ยังดีกว่าอยู่อย่างผู้แพ้ โยมจะเห็นว่าทหารที่เขาออกไปรบป้องกันประเทศชาติเขาบอกว่าตายเสียในการต่อสู้ยังดีกว่าอยู่อย่างผู้แพ้พวกเราก็เช่นกัน ตายเสียในการต่อสู้ยังดีเสียกว่าอยู่อย่างผู้แพ้ก็คือ เราสู้กับใครสู้กับกิเลส ทหารเขาก็ทำหน้าที่ของเขา รบทัพจับศึก กับศัตรูแต่พวกเราก็มีศัตรูเหมือนกันก็คือกิเลสเราก็รบทัพจับศึกกับกิเลส มีใครไม่ต้องรบทัพจับศึกกับกิเลสแล้วยกมือขึ้น ไม่มีสักคนแสดงว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ฉะนั้นเมื่อเรายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์เราก็ต้องรบทัพจับศึกกับกิเลสถ้าจะต้องตายเพราะสู้กับกิเลสประเสริฐนะถ้าเราสู้กับกิเลสก็มีแต่กิเลสมันตาย เราไม่ตายหรอกแต่เราสู้จริงไหม เราก็สู้ไม่จริงการตัดกิเลสต้อง ขุดรากถอนโคน แต่เรา แค่ ตัดยอดตัดแต่งกิ่งเท่านั้นเอง เราไม่ยอมขุดรากถอนโคนรักกิเลสใช่ไหม ที่ไม่ยอมขุดรากถอนโคนมันรักสิถ้าไม่รักป่านนี้เราจัดการมันหมดแล้ว นี่เราก็แค่ ตัดแต่งกิ่งมันตัดยอดมัน เราเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เราก็เลยแค่ ตัดแต่งกิ่งมันตัดยอดมัน แต่เราไม่ยอม ขุดรากถอนโคนมันเลย นั่นกิเลสก็เช่นกัน พวกเราเออเอาไว้หน่อยหน้า หน่อยหน้า เราไม่ยอม จัดการกับมันจริงๆเนี่ยกิเลสมันก็ไม่ตายนะโยมเคล็ดลับแห่งการฆ่ากิเลสนะไม่มีอะไรมากหรอกคือเอาจริงโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยชาวอโศกนะรู้ธรรมะเยอะ รู้ธรรมะแยะรู้เยอะรู้หมดแต่ อดไม่ได้ รู้ว่าปาท่องโก๋ไม่ดีแต่เจอทีไรก็ แซบ ไม่มีพลาด รู้ว่ามันไม่ดี แต่ เราก็ ไม่ยอมจัดการมัน นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมแบบ ตัดยอดตัดกิ่ง อันถ้าเราเนี่ยอยากจะ บรรลุธรรมจริงๆก็คือต้อง ตัดรากถอนโคนมัน ปฏิบัติธรรมแบบตัดรากถอนโคน อันเมื่อเรามาเจอสัจธรรมที่ถูกตรงที่ถูกแท้แล้ว เราก็ต้องกล้า สัจธรรมเลอลำค่าต้องฟันฝ่า แม้ลำเค็ญอันของสูงแม้นปองต้องจิตถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือ ไม่ได้มาโดยง่ายหรอกโยม อาริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์ ไม่ได้มาโดยง่าย เหมือนทหาร ทหารกล้าของพวกเรา ที่เขาไปตีเอาเนินสามห้าศูนย์ ไม่ง่ายนะ ยากลำบาก แต่เขาก็ต้องสู้เขาก็ต้องทำหน้าที่ชายชาติทหารเขา เราในฐานะเป็นประชาชน เราก็ต้องให้กำลังใจเขาต้องอันตรายมากเขามีพ่อมีแม่เขาก็ต้องพัดพรากจากพ่อจากแม่เขาเขามีภรรยามีลูกเขาก็ต้องพัดพรากลูกภรรยาเขา กี่คนแล้วโยมกี่ศพแล้วครั้งที่แล้วสิบห้าศพทหารนะ ครั้งนี้ยี่สิบเอ็ดศพแล้ว แล้วสงครามจะจบตอนไหน เราก็ไม่รู้ เราในฐานะนักปฏิบัติธรรมยุงสักตัวเรายังไม่ตบเลยเราไม่ปรารถนาที่จะต้องให้มีคนตายหรอกแต่ทำอย่างไรได้ทหารเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาเรามีหน้าที่ที่จะให้กำลังใจ ส่งเสบียงได้เราก็ส่งเขาไม่ได้กินอิ่มนอนอุ่นแบบพวกเรานะพี่น้องชายแดนน่ะโยมไปดูอ่ะเขาต้องนอนที่คับแคบ โดยเฉพาะบังเกอร์ของเราเป็นไงโยมที่นอนสะดวกสบายจะเข้าห้องน้ำก็สะดวกสบายจะกินก็มีอาหารสารพัดให้เรากินนะพวกเราเนี่ยเป็นคนที่เกิดในประเทศไทยซึ่งอาตมาเชื่อว่าเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกและคนไทยก็เป็นคนที่ดีที่สุดในโลกแต่ถ้าไปถามเขมรเป็นยังไงเสียมเป็นมหาโจรเนี่ยมหาโจรทั้งนั้นแหละที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยแต่ถามว่าเราเป็นมหาโจรอย่างเขาว่าไหมจะเป็นมหาโจรได้ยังไงเราไม่ได้เป็นลักขโมยใครเลยนะเราเป็นคนมีศีลไงเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดในโลกถ้าเราจะต้องเลือกนะเราก็ได้เลือกแล้วเลือกมาเป็นนักปฏิบัติธรรมชาวโศกเลือกที่จะเป็นลูกพ่อครูสมณโพธิรักษ์เลือกที่จะมาเป็นลูกของพระพุทธเจ้าอันเราได้มาเจอสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอยู่ที่ตัวเราแต่ละผู้แต่ละคนจะทำยังไงให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีเลิศประเสริฐที่สุด ก็ต้องฝึกฝนตนเองขัดเกลาตนเอง ที่นั่งอยู่ตรงนี้ใครฝึกมากก็ได้มากใครฝึกน้อยก็ได้น้อยอรหันต์อยู่ที่การฝึกตนบุญอยู่ที่เราทำกรรมอยู่ที่เราก่อสติอยู่ที่การอบรมบารมีอยู่ที่การสั่งสมมรรคผลก็อยู่ที่ความเพียรอรหันต์ก็อยู่ที่จิตไม่มีกิเลส ไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลง อันถ้าเราเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆฝันถึงดวงดาว ฝันแต่จะเป็นอรหันต์แต่ไม่บำเพ็ญไม่ภาคเพียรเลยให้ก็ไม่เคยให้ใครจาคะเสียสละอะไรก็ไม่เคยเลยนะใช้ชีวิตติดสุขติดสบายก็มีแต่อาบายอาบายก็คือความเสื่อมโยมจะเอาแต่อบายเหรอเกิดมาชาตินี้เรามาเจอสิ่งที่ดีแล้ว เราจะต้องจัดการกับอบาย อบายมุขหกเราจัดการมัน หยาบๆเนี่ยสบายแล้วเราอิสระคือชีวิตของเราเนี่ยเราต้องมีความอิสระนะโยมอิสระจากโลกอบายโลกกามโลกธรรมโลกอัตตาอรหันต์สูงสุดก็คืออิสระจากโลกทั้งสี่เราเหยียบมันเราไม่แบกมันอีกแล้ว เหมือนโยมอ่ะถ้าโยมยังไม่อิสระจากกาแฟเนี่ยโยมไม่สบายหรอกเมื่อเช้าก็เทศแล้วเรื่องเรื่องกินหมากอย่างโยมแม่อาตมาเนี่ยโอ้ถ้าลองอพยพเนี่ยนะอย่างอื่นแม่คงไม่เอาไปนะแต่ตะกร้าหมากยังไงแม่ต้องเอาไปแน่นอนโยมแม่นะอาตมาก็เห็นในในข่าวด้วยสิโดยเฉพาะผู้เฒ่าผู้แก่ต้องหิ้วตะกร้าหมากวันนั้นครูหลังไปที่บ้านเนาะ วันนั้นไป ก็ไปเจอสภาหมาก ถ้าเป็นอื่นก็สภากาแฟ เนี่ยเนี่ยโอ้โหทั้งป่าทั้งนู่นทั้งประมาณเกือบสิบคนมั้ง ครูหลังก็เลยลองดูเอ๊ะมันเป็นยังไงมากเลยนะ <laughs> กินก็ไปปากพองเลยครูหลังวันนั้นนะนะแต่คนที่เขาติดเขารู้สึกอร่อยเขารู้สึกว่ามันเป็นอัสสาทะก็อย่างที่อาตมาเคยเล่าให้ฟังเห็นเขาสูบบุหรี่เนี่ยเห็นรุ่นพี่เขาสูบบุหรี่ตอนนั้นเราก็ยังเด็กอยู่เลยอ่ะแล้วเขาก็เอาควันบุหรี่ออกทางจมูกเราก็เห็นว่ามันเท่เนาะมันแปลกดีก็เลยอยากจะลองดูอยากจะทำแบบเขาบ้างทีเดียวเท่านั้นโยมสำลักแทบตายมันเข็ดนะโยมเออทำไมทำไมเราไม่รู้สึกว่ามันอร่อยแบบเขาอะเราดูดแค่ครั้งเดียวแล้วอาตมาก็ครั้งเดียวจริงๆนะอาตมาก็เข็ดแทบตายเลยกับบุหรี่อะทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นเข็ดแบบเรา ทำไมเขาไม่กลัวแบบเราโยมพอเขาสูบเนี่ยโอ้โห สาระแท้ไม่มาเนาะถ้าสาระแท้มาเนี่ยจะถามเขาดูว่าทำไมเขาถึงติดบุหรี่เนาะเขาก็เลิกได้แล้วแต่ก่อนเนี่ยกว่าจะเลิกได้ไม่ใช่ง่ายนะยายเต็มบุญรู้จักหรือเปล่า เอาไม่รู้จักสาระแท้เหรอ สาลีไงเขาตั้งชื่อให้เขาว่าเขาคือสาระแท้ไม่ธรรมดานะพวกเราได้ ได้มีสาระแท้เป็นยติธรรมเราก็ต้องการยติธรรมที่ดีที่สุดเราต้องการครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดพ่อครูสมณโพธิรักษ์เป็นครูบาอาจารย์ที่ดีที่สุดเราก็ต้องการอาหารเราก็ต้องการอาหารที่ดีที่สุดคืออาหารมังสวิรัติถามญาติโยมดูอะโยมแดงต้องการสามีดีที่สุดหรือเปล่าอ่าก็ต้องการสามีดีที่สุดจ่าหนอมก็ต้องการภริยาที่ดีที่สุดต้องการลูกที่ดีที่สุดแต่ความต้องการเนี่ยมันได้แบบนั้นไหม มันก็ไม่ได้ เนี่ยถามตาพูนว่าต้องการสุขภาพที่ดีที่สุดหรือเปล่าต้องการ แต่ตอนนี้เป็นไงตาพูนโอ้โหจะยกแขนยกขาก็จะไม่ค่อยไหวแล้วไปถามโยมติ๋มสิต้องการมะเร็งไหม ไม่ได้ต้องการมะเร็งหรอกต้องการร่างกายที่ดีที่สุดแต่มันไม่ใช่เพียงแค่ต้องการหรือปรารถนาแล้วมันจะได้เราต้องลงมือทำด้วยสัจธรรมเลอล้ำค่าต้องฟันฝ่าแม้ลำเค็ญเหมือนพวกเราเนี่ยช่วยกันทำสวนพออยู่พอกินถ้าพวกเราเพียงแค่ต้องการให้สวนพออยู่พอกินอุดมสมบูรณ์พวกเราก็เลยพากันนั่งภาวนาอ้อนวอนร้องขอให้สวนพออยู่พอกินจงงามเถิดกล้วยจงเต็มสวนเถิดมะละกอจงเต็มสวนเถิดรับรองอดตายไม่ได้เกิดจากการอ้อนวอนร้องขอ แต่เกิดจากลงมือทำ ทอทอทอ ทำทันทีอาตมาปรารถนาอยากจะให้สวนพออยู่พอกินเนี่ยเป็นแหล่งสร้างอาหารเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้อาตมาเป็นสมณะจะเอาแค่ศึกษาเรียนรู้พระธรรมวินัยอ่านตำรับตำราก็ได้โยมไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ก็ต้องไปนำพาไปพาทำไปพาสร้างอาหารเป็นหนึ่งในโลกคนฉลาดสร้างอาหารคนชั่วช้าสามานสร้างอาวุธ นี่คือสโลกธรรมของพระโพธิสัตว์ ทันยุคทันสมัยมากพวกเราสร้างอาหารเยอะๆเคารพกันเราก็เอาอาหารไปแจกเนี่ยถ้าพวกเราสร้างเยอะเนี่ยนะเนี่ยขนไปเลยมะละกอหนึ่งสิบล้อกล้วยหนึ่งคันรถสิบล้อเอาไปแจกที่ศูนย์อพยพมีตั้งหลายที่หลายแห่งแต่ตอนนี้มันไม่พอไงกระรอกก็ยังมามาแย่งกินอีก เขาอดอยากอาหารที่ดีอาหารที่ไร้สารพิษไร้สารเคมีจะไปหากล้วยที่ไร้สารพิษไร้สารเคมีหายากนะมีก็แต่ชาวอโศกและอาตมาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นอาหารเนี่ยเราก็ต้องอาหารต้องการอาหารที่ดีที่สุดคนเราก็ต้องการคนที่ดีที่สุดเนี่ยถ้าพวกเรามีคนที่ดีที่สุดสักหนึ่งร้อยคนนะโอ้โหอาตมาว่าสีมาโศกจะทำอะไรเนี่ยมันถ้าจะต้องให้เตียนเป็นไงโยม แป๊บเดียวเตียนเลยคือสถานที่ของเราเนี่ยมันต้องโล่งมันต้องโปร่งนะโยมไม่ใช่อาตมาไม่รักต้นไม้นะ อาตมารัก รักต้นไม้มากเลยแหละแต่ต้นไม้บางต้นก็ต้องสางถ้าจะต้องตัดก็ต้องตัดไม่ใช่ว่าเราไม่รักต้นไม้ ไม่ต้องพูดถึงหญ้าหญ้าอาตมาไม่ได้มองว่าเป็นศัตรูแต่มันไม่สมควรที่จะอยู่กับที่เราปลูกมันขึ้นมาเราก็สามารถตัดแต่งหรือถางมันได้เราก็เอาเป็นปุ๋ย ไม่ได้ว่ามองมันเป็นสิ่งเลวร้ายนะโยมนะแต่มันสมควรอยู่ในสถานที่มันควรอยู่ ก็เหมือนคนที่มาอยู่กับพวกเราอ่ะกับบางคนเนี่ย สถานที่ตรงนี้ไม่ใช่สถานที่เขาสมควรอยู่ ก็ต้องให้เขาไปอยู่ในสถานที่เขาสมควรอยู่ไง ไม่ใช่ว่าเราไม่เมตตาเขา แต่ การที่เราเนี่ย เมตตาไม่มีประมาณก็จะสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นถ้าโยมไปเมตตาคนทั่วไปเลยนะเขาจะมาทำให้พวกเราเดือดร้อนเราจึงต้องเลือกคนที่มาอยู่ที่นี่ถือศีลห้าอย่างต่ำกินมังสวิรัติแล้วก็ลดละเลิกอบายมุขทีนี้เมื่อมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยต่อให้กินมังสวิรัติลดละเลิกอบายมุขถือศีลห้านี่โดย มาตรฐานและโดยรูปแบบนะ แต่นิสัยใจคอคำพูดมันเกินเลยมันมันไม่อยู่ในขอบเขตมีปากแต่ไม่ใช่ปากบัณฑิตเป็นปากของอะไรปากคนพาลปากคนพาลมีไว้ทำอะไรล่ะปากคนพาลมีไว้เพื่อใช้ด่าคอยนินทาว่าคนจนเสียหายเหมือนปล่องควันมีไว้ใช้ระบายพ่นพิษร้ายกระจายฟุ้งสู่ฝูงชน เนี่ยเหมือนเขมรคนพาลเนี่ยโอ้โหยิงจังเลยนะเขามีเงินสีเทาเยอะฮุนเซนนะยิงซะจนโอ้โหโยมหูดับตับไหมเลยแหละ เนี่ยคือคนพาลนะมันไม่ได้คำนึงถึงชีวิตคนอื่นเขาจะเป็นยังไง ทรัพย์สมบัติของคนอื่นเขาจะเป็นยังไงแต่ทหารไทยคนไทยเป็นไงโยมเขาจะนึกถึงประชาชนไม่ไปทำอันตรายไม่ว่าจะเป็นชีวิตไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินวัตถุเข้าของก็ตามแต่ทหารเขมรเป็นไงคิดถึงตรงนี้ไม่โยมไม่คิดถึงเลยมันยิงจังเลยนะโยมไปดูเถอะบ้านช่องเรือนชานพังเยอะมากวัดวัวควายก็ตายไปเยอะนั่นบาปหนักสาหัสสากันมากเลยนะฮุนเซนเนี่ย งั้นอาตมาจะตำหนิคนที่ควรตำหนิและจะชมคนที่ควรชมเนี่ยเหมือนอย่างโยมที่อยู่ซีมาก็เหมือนกันอาตมาที่ชมคนเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไป อะไรกับคนใดคนหนึ่งหรอกแต่เพียงแต่ว่า ชมเนี่ยคือต้องการให้โยมได้เห็นว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพื่ออะไร เพื่อเราเนี่ย จะได้ฝึกฝนตนเองให้เป็นแบบนั้นนะให้เสียสละแบบเขาฉะนั้นก็อย่าไปอิจฉาใครเลยถ้าถ้าจะต้องชมคนนั้นชมคนนี้แต่ต้องเข้าใจเจตนาที่ชมอ่ะถ้าไม่มีใครชมเราจะไปมีปัญหาอะไรโยมถ้าจะต้องมีคนมาด่าเรามานินทาเราก็ ก็เป็นบาปของเขาสำคัญคือเราเป็นจริงไหมเขาว่าเราเราอย่าโกรธลงโทษเขาในเมื่อเราไม่เป็นจริงดังเขาว่าหากเราเป็นจริงจังดังวาจาเขาว่าเราอย่าโกรธเขาก็เราเป็นจริงไง อ้าวไปแล้วเนี่ยพูดถึง ไปแล้วบินไปอีกแล้วไปย่อนไข่อีกแล้วมั้งนั่น เนี่ย อาตมาไม่ได้ไปนิยมความรุนแรงอะไรหรอก แต่ว่าเราต้องรู้สังคม รู้โลกรู้สังคมรู้ความเป็นไปของบ้านเมือง ไม่ใช่ปฏิบัติธรรมหลับหูหลับตา โลกเขาเดือดร้อนจะอะไรยังไงฉันไม่สนใจหรอก ฉันเอาแต่พุทโธพุทโธยุบหนอพองหนออย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่แบบนั้นนะโยม เราต้องรับรู้สังคม เราต้องช่วยเหลือ มวลมนุษยชาติ เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องช่วยคนไทยด้วยกันนี่แหละเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีความเห็นแก่ตัวเหมือนที่พ่อครูว่าชาวอโศกเพื่อมวลมนุษยชาติชาวอโศกไม่ใช่เพียงแค่ชาวอโศกนะแต่ชาวอโศกเนี่ยเพื่อมวลมนุษยชาติวันนี้ได้นำเอาเรื่องสังคมการเมืองประเทศชาติของพวกเราให้พวกเราได้รับรู้ได้เห็นความสำคัญของการได้เกิดมาเป็นคนไทยเราได้อยู่ในประเทศไทยเป็นประเทศที่ดีที่สุดในโลกและอาตมาก็เชื่อว่าคนไทยเป็นคนที่ดีที่สุดในโลกส่วนใครจะคิดเห็นว่าประเทศอื่นดีโยมลองไปอยู่ดูสิหรือโยมคิดว่าประเทศอื่นดีเนี่ยเหมือนพวกสามนิ้วเหมือนพวกส้มอ่ะดีจังเลยนะต่างประเทศแล้วพวกนี้เนี่ยนะไม่ค่อยให้กำลังใจทหารอะไรเลยนะแซะอยู่นั่นแหละหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในครั้งนี้คนไทยจะรักกันมากขึ้นสามัคคีกันมากขึ้น แต่สำหรับพวกเราเนี่ยมีสติมีปัญญาอยู่แล้วล่ะพวกเราเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายแต่มีคนไทยอีกหลายผู้หลายคน ยังไม่เป็นคนว่าง่ายสอนง่ายแต่เหตุการณ์ครั้งนี้ความสามัคคีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอาตมาว่าเพิ่มขึ้นเยอะเลย วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เจริญธรรม